<coughs> ก็สามารถที่จะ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 เชียร์ได้ค่ะ <coughs> เชียร์ใครชอบใครก็ ก็อยู่บนพื้นฐานของเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่บนพื้นฐานของของมาตรฐานที่เรามองว่าเขาน่าจะเป็นผู้นำที่มีความรู้ความสามารถเนาะที่น่าจะแบบ เออนำประเทศได้อ่ะ <coughs> ในส่วนของแอดเองก็หลังจากลุงตู่มาก็ก็น่าจะเป็นลุงพีอะค่ะ เพราะว่าแอดเป็นคนที่ถ้าถ้าปักใจอะไรแล้วเนี่ยจะ จะดูแล้วศึกษาข้อมูล เยอะมากจะดูตั้งแต่อดีตปัจจุบันมีผลงานมีอะไรมากมายอะไรเงี้ย แล้วที่สำคัญก็คือ <coughs> เอ่อท่านเป็น นักกฎหมายที่เป็นนักวิชาการที่สามารถให้เห็นเป็นรูปธรรมอ่ะ เพราะฉะนั้นมันมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นโอกาสที่ดีมันเป็นความโชคดีของบ้านเราที่มีนักวิชาการที่ ในด้านกฎหมายนะคะ ที่มีความชัดเจนแล้วก็มีความเชี่ยวชาญ แถมยังมีประสบการณ์มากมายที่ ได้มา ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานซึ่งท่านก็จะพูดบ่อยๆว่า เอ่อ มัน มีขั้นตอนในการทำงานหรือลดปลดสร้างนะคะ เพราะฉะนั้นเองอ่ะในเรื่องของการทำงานเรื่องด้วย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 เอ่อ แอดเองเป็นเคยเป็นนักวิชาการมาก่อนสิบเอ็ดปีเราเข้าใจการทำงานของของนักนักวิชาการมาก ซึ่งงานวิชาการจะเป็นงานพื้นฐานงานที่อยู่หลังบ้านจะ เอ่อไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีคนรู้หรอกว่าเราทำอะไรเพราะฉะนั้นเองอ่ะการที่นักวิชาการที่เป็นนักกฎหมายท่านหนึ่งได้ออกมา ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติขนาดนี้ แล้วก็ได้สร้างผลงานขนาดนี้แอดถือว่าเป็นเรื่องเอ่อเป็นความโชคดีของประเทศชาติมากๆเพราะฉะนั้นเองอ่ะก็ ก็ยังไงก็ยังก็ยังติดตามท่านพีระพันธุ์อยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ล่าสุดก็ เอ่องานก็ออกมาแล้ว <coughs> เพราะฉะนั้นเองก็รอดูต่อไปค่ะว่าจะอยู่ในขั้นตอนไหนอย่างไร แต่การที่ท่านออกมาการันตีหรือออกมาพูดเอ่อ ขนาดนี้ว่าเอ่อภายในปีหน้าเราก็จะ เราก็จะมีเอ่ออะไรอะ เราก็จะได้ใช้พลังงานในเรื่องของน้ำมันก๊าซต่างๆ รวมรวมถึงโซลาร์เซลล์โซลาร์รูฟด้วยนะคะที่ท่านได้ได้พูดไว้ คนไทยก็จะได้มีโอกาสได้ใช้ พลังงานในต้นทุน ในในราคาต้นทุนในราคาต่ำ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเองอ่ะถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะที่เราควรจะเราควรจะให้โอกาส ถามว่าท่านเหมาะหรือเปล่าเป็นนายกอันนั้นตอบไม่ได้อะค่ะตอบไม่ได้เพราะว่าถ้าในอนาคตถ้าจะเลือกก็คงเลือกท่านพีแหละแต่ว่าท่านจะมีโอกาสได้เป็นหรือไม่นั้นก็ ก็แล้วแต่โอกาสเนาะเราเราก็บอกไม่ได้อะเพราะมันเป็นเรื่องของ ของบารมีของของแต่ละคนด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเองอะ ก็ตอนนี้ก็ยังเลือกท่านพีอยู่ไม่ยังไม่เปลี่ยนใจยังไม่เปลี่ยนใจเลือกใคร เพราะมองว่าเรื่องพื้นฐานของ ความเป็นอยู่ของของประชาชน น่าจะน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าเมื่อไหร่ที่เรามี พื้นฐานที่มั่นคงแล้วอะ การเมืองก็เป็น เป็นส่วนประกอบ ถ้าเรามองว่ามันเป็นส่วนหลักมันก็จะทำให้แบบอืม เราไปคาดหวังกับผู้นำเนาะโดยที่เราไม่พึ่งพาตัวเองเมื่อไหร่ที่ประชาชนพึ่งพาตัวเองได้ มีกินมีใช้เอ่อมีพื้นฐานชีวิตที่ดีและมั่นคง ตอนนั้นก็การเมืองก็จะเป็นยังไงก็เรื่องของการเมืองแล้วล่ะอืมแต่ที่แน่ๆคือเราก็จะมี อะไรอะมีมาตรฐานในการเลือกผู้นำได้ได้ดีมากยิ่งขึ้น มากกว่าณปัจจุบันที่มองว่าเออครอบครัวนั้นครอบครัวนี้ มี อะไรอะ มีบุญคุณนะเราชอบนะมันไม่ใช่เรื่องเพราะรักชอบเป็นการส่วนตัวเนาะเพราะว่าประเทศชาติเป็นถือว่าเป็นเรื่อง เป็นเรื่องเอ่อเรื่องส่วนรวมที่ทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกัน อีกอย่างหนึ่งการที่ เอ่อแอดได้มา ได้มาโผล่หน้าในหน้าที่นี้ก็ก็เป็นเพราะนี่แหละเป็นเพราะลุงตู่นี่แหละ <laughs> ลุงตู่ทำให้ทุกอย่างแบบผันผวนไปหมดเลย ทำให้มนุษย์ถ้ำอย่างดิฉันต้องออกมาเพื่อที่จะพูดคุย ว่าเอ่อลักษณะของผู้นำ เอ่อสำหรับในใน ลักษณะผู้นำอย่างลุงตู่นั้น เหมาะสมเหลือเกินที่จะมาเป็นผู้นำของประเทศ ประเทศณเวลานี้เหมาะสมเหลือเกินที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะว่าท่านก็ทำทุกอย่างได้ครบเหลือเกินท่านเป็นนายกรัฐมนตรีคนสุดท้ายในรัชกาลที่เก้าและเป็น นายกรัฐมนตรีคนแรกในรัชกาลที่สิบ มันชื่นใจมันภูมิใจอ่ะอืมแล้วคนต่อจากลุงตู่ก็ ถ้ายังรักลุงตู่อยู่ก็ยังเลือกลุงพีอะค่ะอืม แต่จะรักเพราะผลงานแล้วก็ อ่าตัวตนของท่านเองบุคลิกของท่านเอง ก็คงไม่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็น ดี เอ็น เอ สานต่อใดๆอะค่ะ แต่ดูจากลักษณะการทำงานแล้วก็ ก็เป็นก็ถือว่าเป็นประโยชน์ใหญ่ของประเทศ เนาะ สนับสนุนลุงพีค่ะ ต่อจ้า